กรอกภาษี YouTube ไม่ผ่าน เพราะเอกสารที่ยังขาด เราจะมีวิธีการแก้ไขอย่างไรให้กรอกภาษีแล้วมันผ่าน เดี๋ยวไปดูกันได้เลยครับ
ฝากกดไลค์กด Subscribe แน่เด้ออยากเป็นยูทูบเบอร์ต้องลงมือเฮ็ด
สวัสดีครับ ผมเสกสรรปั้น YouTube พี่น้องหลายท่านนะครับผมมีปัญหาคือเวลาจะกรอกเสียภาษี YouTube แล้วเนี่ยมันกรอกไม่ผ่านเลย โดยเขาขึ้นบอกว่าเอกสารที่ยังขาด มันคืออย่างไรล่ะครับผมเดี๋ยวไปดูกันได้เลยนะครับ ทบทวนอีกนิดนึงนะครับผมก็คือ คนที่จะกรอกเสียภาษี YouTube เนี่ยครับเราจะต้องกรอกทุกคนนะครับผมโดยอันดับแรกคือเราจะต้องผ่านกฎของ YouTube ก่อนนะครับคือมีคนติดตาม 1,000 คน แล้วก็มีคนดูคลิปเราอย่างน้อย 4,000 ชั่วโมงนะครับ นะเราต้องผ่านกฎก่อนเราถึงจะกรอกเสียภาษีของ YouTube ได้นะครับท่านไหนที่ยังไม่ผ่านกฎก็ทำคลิปลงไปให้ผ่านกฎก่อนแล้วมากรอกทีหลังได้นะครับผมนะแล้วก็ต่อมานะครับนี่ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยกรอกแบบฟอร์มเสียภาษีแล้วนะครับเราจะโดนหัก นะ 5% จากรายได้ที่เราได้รับจากค่าโฆษณาใน YouTube นะครับถ้าเรากรอกนะจะโดน 5% แต่ถ้าเราไม่กรอกนะครับเราเนี่ยจะโดนทั้งหมด 24% นะครับผมโดนหักจากรายได้ที่เราได้จาก YouTube อันนี้สำหรับบุคคลธรรมดานะครับถ้านิติบุคคลก็จะโดน 30% นะครับผมอันนี้เป็นการทบทวนก่อนนะครับนะอันนี้นะครับข้อมูลที่ผมได้มาเนี่ยต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับก็จากแม่น้องของคุณหมิงนั่นเองนะครับผมนะโดยแม่น้องคุณหมิงเนี่ยได้ส่งข้อความมาหาผมนะครับบอกว่าเนี่ยเจอปัญหานี้นะครับอาจารย์ นะแล้วก็แนะนำวิธีการแก้ไขมาก็คือ ชื่อนะครับผมที่เราเปิดสร้างรายได้ใน AdSense นั่นแหละครับผมสำคัญมากเลยนะคือจะต้องเป็นภาษาอังกฤษนะครับ หลายท่านนะครับที่กรอกภาษีไม่ผ่านเพราะว่าชื่อใน AdSense เนี่ยดันเป็นภาษาไทยนะครับแล้วก็ทำให้เวลาที่เรากรอกภาษีเนี่ยในแบบฟอร์มนะครับซึ่งเขาบังคับกรอกเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยทำให้ชื่อมันไม่ตรงกันมันก็เลยไม่ผ่านนะครับผมวิธีการก็คือเราต้องไปแก้ไขชื่อ AdSense เนี่ยให้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วเราเนี่ยก็เอาชื่ออันนี้เนี่ยแหละครับผมไปกรอกลงไปในแบบฟอร์มเสียภาษีเลยให้มันเป็นชื่อเดียวกันเลยแค่นี้ก็จบเรียบร้อยแล้วนะครับผมเห็นไหมครับผมแค่นี้เดียวเองเดี๋ยวไปดูวิธีการเปลี่ยนชื่อใน Google AdSense กันก่อนเลยนะครับนะวิธีการก็คือให้เราไปที่ google.com/adsense นะครับ นะเสร็จแล้วลงชื่อเข้าใช้ตามบัญชีของเราได้เลยนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับมีคำว่าการชำระเงินนะเรากดไปที่การชำระเงิน เสร็จแล้วนะครับมีคำว่าจัดการการตั้งค่านะครับผมจิ้มที่ตรงนี้ได้เลยนะครับจัดการการตั้งค่า ต่อมาครับเราก็ไปที่ตรงนี้ครับชื่อและที่อยู่กดปุ่มดินสอตัวนี้ลงไปนะครับทำการแก้ไขชื่อและที่อยู่นะครับ โดยตรงนี้นะครับสำคัญมากๆเลยอย่างที่บอกนะครับหลายท่านเป็นภาษาไทยไม่ได้นะครับต้องเป็น ภาษาอังกฤษนะครับผม นะครับ ภาษาอังกฤษนะส่วนที่อยู่ตรงนี้นะครับผมที่อยู่ตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยนะภาษาไทยใช้ได้นะครับไม่มีปัญหานะตรงนี้ภาษาไทยได้ที่อยู่ได้แต่ชื่อนะครับต้องเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับภาษาไทยไม่ได้แล้วเราก็เอาชื่ออันนี้เนี่ยแหละครับผมนะจำเอาไว้เลยเอาไปกรอกในแบบฟอร์มการเสียภาษีนะครับโดยที่อย่าลืมเมื่อเราเปลี่ยนค่าเรียบร้อยตรงนี้แล้วนะครับเราอย่าลืมกดบันทึกตรงนี้ด้วยนะครับมีปุ่มอยู่นะตรงด้านมุมขวานั่นเองนะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็ไปที่ Google AdSense เหมือนเดิมเลยตรงการชำระเงินตรงนี้เนี่ยแหละครับผม นะมันจะมีหน้าต่างให้เราเพิ่มข้อมูลภาษีลงไปก็เหมือนกับว่าเราไปกรอกภาษีใหม่อีกรอบหนึ่ง นะครับนะไปกรอกได้เลยเพิ่มข้อมูลภาษีลงไปแล้วเราก็เอาชื่อของเราเมื่อกี้นี้นั่นแหละที่เป็นภาษาอังกฤษใส่เข้าไปนะครับแล้วก็ทำตามเจ้าตัวนี่เลยครับถ้าใครจำไม่ได้อย่างไรครับผมมีคลิปสอนแล้วนะกรอกภาษีบุคคลธรรมดาแล้วก็เป็นวรรคเสกสรรปั้น YouTube ก็จะเจอคลิปสอนไปทำตามนี้ได้เลยนะครับผม นะเมื่อกรอกเสร็จแล้วนะครับนะเขาก็จะมีการตรวจสอบนะครับนะเขาจะมีการบอกไปที่อีเมลหรือที่ AdSense นะซึ่งตรวจสอบเนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่าเขาตรวจกี่วันนะครับนะเมื่อเขาตรวจสอบเสร็จแล้วถ้าผ่านแล้วเนี่ยก็จะขึ้นคำว่า approve สีเขียวตรงนี้นะครับหรือเป็นคำว่าอนุมัตินั่นเองนะครับผม ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้พี่น้องท่านไหนอย่าลืมนะครับเดี๋ยวหลังจากวันที่ 1 มิถุนายนเนี่ยเขาก็จะเริ่มคิดภาษีของทาง Google แล้วนะครับต้องบอกก่อนนะครับอันนี้ภาษีของทาง Google นะไม่เกี่ยวกับภาษีทางบ้านเรามันคนละตัวกันนะครับแล้วอย่าลืมผ่านกฎก่อนแล้วค่อยกรอกนะครับเดี๋ยวไม่ผ่านกฎก็ให้ผ่านกฎก่อนได้เลย นะ เรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณแม่น้องคุณหมิงอีกรอบหนึ่งนะครับผมพี่น้องท่านไหนดูแล้วมีข้อสงสัยอย่างไรก็สอบถามที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับผมจะมาตอบคำถามให้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับมีปัญหาอะไรนะครับเกี่ยวกับการทำ YouTube ก็สามารถที่จะมาปรึกษาหรือมาพูดคุยแลกเปลี่ยนกับพี่น้องเหล่ายูทูบเบอร์ครับที่อยู่ในกลุ่มเส้นทางหารายได้จาก YouTube ปี 2021 ตอนนี้มีสมาชิกมากกว่า 6,000 คนแล้วนะครับนะมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลให้กำลังใจซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีเลยก็เข้ามาร่วมได้ฟรีเลยนะครับผมจะส่งเอาลิงก์เนี่ยวางไว้ด้านล่างก็ขอเข้ากลุ่มได้เลยนะครับ นะวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ เราจะสู้ไปด้วยกันแน่นอนครับ